ไปกี่วัน
ยี่สิบ
สวัสดีค่ะแม่ หนูนั่งแก๊ปมากับน้องพลอย แม่มากับใครมั่งอะ อ๋อ กับวินเนอร์
ลูกเขามาแล้วอยู่เพี้ยนเลย
ครับแม่ โชคมานะ หอบเงินล้านมานะ
โอ้ยเฮงเฮงปังปัง
เฮงเฮงปังปัง มาถึงสนามบินแล้วนะคะ สร้างมาแล้วบ่ บ่เต็มเอาเออ หุยเพื่อเพื่อไงเพื่อ อ่า บอสเอไปซื้อของอยู่มั้ง อุ้ยจริงเหรอเขาถามว่าพระเอกไม่ไปจริงอ่ะ อยากให้ไปไหมล่ะอยากให้ไปไหมล่ะเออ เอ้ย สวัสดีทุกคนนะคะ เดี๋ยวพี่ก็จะเตรียมอ่านวันนี้นอนอ่านตีลังกาอ่าน เออกี่วันเข้าไปกี่วัน อีสองอาทิตย์เลยนะ
อย่าว่าสองอาทิตย์เกือบสามได้
แม่นบอ
ยี่สิบ มาวันที่ยี่สิบเอ็ด
อืมน้องน้องมาที่อุ้ยยี่สิบเอ็ดเลยเหรอ เกือบเดือนหนึ่งคุณตัวนี้ สวัสดีค่ะ มาแล้วอยู่สนามบินแล้วรอ น้องแอล แล้วก็น้องพลอยใส พลอยใสก็มา กำลังจะบินบินไปใส่ เออ มาส่ง น้องๆนะคะพระเอกไม่ได้ไปค่ะพระเอกไม่ได้บินหรืออาจจะบินตามหลังไปก็ได้ต้องสองสามอาทิตย์เนาะ อยากไปไหมเอ้ย <laughs> ดูนะ อยากบินไปอยู่นะ มาส่งมาส่ง มาแล้วมาแล้วมาแล้ว นี่ เดินทางปลอดภัยเดินทางปลอดภัยค่ะ เดี๋ยวเราก็ถ่ายรูปกัน กี่เดือนแล้วเนี่ย แป๊บเดียวเองเนาะ หกเดือนแล้วอ่ะ อุ้ยมีคนเดาด้วยว่าพระเอกไปวันที่หก เนี่ย อืม โอ้ยดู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  น่ารักมากเลย
ไม่ยิ้มเลย
ใครจะอาบน้ำใครจะอาบ
เฮ้ยยิ้มด้วย มองไกลๆเหมือนฝรั่งน้อยเลย
เออฝรั่งน้อยมากเลยเหมือนลูกครึ่งเลยอ่ะ
หอมไหม เอ็นดู
มองใหญ่เลยใครวะ
เอามองมองมองไปไหมน่ะน้องซันดูดูมือเดียวมือเดียวไม่ได้ไปไหมน่ะไปด้วยไหม
ใครจะอาบนะ
อยากได้ไหมอยากได้ไหมล่ะ อยากได้ไหมล่ะอยากได้ไหมล่ะ เอาไปได้ตามสั่งพระเอกไปวันที่แปดใช่ไหมโอ้ยมีแต่คนไทย ครูลื้อลงกลางตาสนามเราเลยค่ะครู จะมีบางคนนอนไม่หลับ แม่แม่บอกว่าจะมีบางคนนอนไม่หลับ
มีดอลลี่อายใต้ตาด้วยนะ
นี่จริงด้วยจริงด้วยมีจริงด้วยนี่ตรงนั้นตาใส่กิ้งเลย
ทำไมหน้าหยิกจังเลยเนี่ยอยากตีเนี่ย
ไม่ร้องด้วยนะ
ถ้าว่าลูกคอยนี่ใครเบิด
ร้องคิดถึงนะอย่าร้องคิดถึงเด็กโอ้ยซ้ำนี่มิตรไห้ มิตรไห้ซ้ำนี่ เนี่ยไปไปกับน้องคนนี้ อุ้มเป็นนั่นแหละ โอ้ เพื่อนบอกว่าจะเป็นสั่งออกปานอาหารตามสั่งนี่ หกเดือนนั่งหรือยังคะ
เริ่มแล้ว
กำลังกำลังทาน เห็นแต่เนอร์อุ้มในกล้องเห็นแต่ในกล้องแป๊บเดียวตูละ อ่อนซ้อนหลายเพื่อนอ่อนซ้อนหลาย คนก็ยิ่งชอบเด็กอยู่แล้วเนาะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะแชร์ออกไปให้หน่อยนะคะเพื่อแม่แม่เพื่อนโบเห็นเพื่อน จะแม่นบังคับให้จะแม่นบังคับให้คอยไล่ยังวะ
แซ่เด้ อแซ่เด้อ
มึงพอได้
แซ่เด้อแปดคนหนึ่งยาย อันนี้มาส่งมาส่งบอสแพรวผู้เตอมันจัดกล่องจัดไอ
ไม่ได้ไปค่ะ คูเตอร์กันเลือกกันกลางสนามบินเลยนะ
อันนี้ก็คือ
อุ้ยจับแน่นเลยอ่ะ
หลานน้องวินเนอร์
ฝากไปยุโรปด้วยย้ายกระเป๋าไปเลย
น่ารักมากเลยดูดิ
คนนี้ใช่ไหมคุณพ่ออ๋อ ทำไมขาวจังพ่อก็ขาวอยู่นะ
นี่นี่นี่มองมอง
อุ้ยเบิ้งแล้วเริ่มเบิ้ง ไม่เริ่มเริ่มดูหน้าแล้วเริ่มดูหน้าแล้วเริ่มจับได้แล้วใครเนี่ยใครเนี่ย ทำหน้างงไปเลย เฮ้ย ค่ะน้องไม่ได้ไปค่ะไปแต่น้องแพรวกับคูเตอร์กับวินเนอร์ มองมอง มอง อืม
อยากกินตามไป
ไปลงกับ
ยายมีคนมองเจ้าหลายนะยาย
ไปไปลงไปลงเข่ากระเป๋าน้ำคูเตอร์ก็ได้ตัว
ฮะ
ไปอยู่ในกระเป๋าหันไป
เอออยากไปอ่ะ
จะสร้างนะ
<laughs> ตาหากว่าจะเบิ่งมัน
บอสค่ะโดนตกอ่ะ
ไม่มีร้องอ่ะอยู่ดีอยู่ดีอ่ะ
บอสค่ะโดนตกอ่ะ
น่ารักอ่ะตาแป๋ว
อืม
อยู่แล้ว อยู่ดีแล้ว
เดินทางปลอดภัยเดินทางปลอดภัยนะคะทุกคน อุ้ยสวัสดีพี่เอ โอ้ยพี่เอก็มาด้วยอืม เฮ้ย <laughs> ถามถามเลยถามเลย พี่เอก็มา ใช่ไหมเจ๊กุ้ง ใช่ไหมพี่กุ้ง ให้พี่เอไลฟ์นะไปไปดูเพจพี่เอนะหนูจะลงนะ เพราะหนูจะถ่ายคลิป <laughs> ไปดูเพจพี่เอเด้อ